สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการไนน์เอ็นเตอร์เท
สวัสดีค่ะ นี่เจอกับเราสองสาวใบเตยพรหมจีค่ะ
น พิชกีกีค่ะแหม
ใช่แล้ว
ต้องบอกว่าวันนี้วันศุกร์แล้วเนาะแต่ว่าทุกอย่างมันยังคงไม่เปลี่ยนแปลงก็คือเรื่องของอะไรคะคุณเตยขา
ค่าฝุ่นค่ะ
โอ้โห
ทุกเช้าตื่นมากลายเป็นกิจวัตรไปแล้วนะคุณผู้ชมที่เราจะต้องเช็คค่าฝุ่นก่อนออกจากบ้าน เพราะว่าตอนนี้หลาย ๆ พื้นที่เนี่ยมองแค่ตาเปล่าไม่น่าเชื่อ
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นฝุ่นระดับไมโคร แต่เราสามารถมองเห็นมาได้เลยมันต้องเยอะขนาดไหนอะคุณ
จริง มันต้องหนาแน่นมากๆอ่ะแล้วมัน้ดูดิอ่ะคุณผู้ชมดูในภาพที่ขึ้นทางหน้าจอตรงนี้อันนี้คือเขตห้วยขวางเมื่อช่วงเวลา9โมงที่ผ่านมานี่เองนะคะคืออันนี้ไม่ใช่หมอกนะคุณผู้ชมย้ำอีกครั้งหนึ่งคือฝุ่นนะคะที่แบบว่ามีมวลหนามากๆจริงๆจนเราไม่สามารถมองเห็นตึกสูงต่างๆได้อ่ะ
โอ ค่ะ ใช่ ตอนนี้ใครที่อยู่คอนโดสูงๆอาจจะมองเห็นชัดนะคะ และเมื่อเช้านี้เนี่ยเตยพยายามเช็คค่าฝุ่นเชื่อไหมว่าบางพื้นที่เนี่ยมันไม่อัปเดตแล้วนะ
ค่ะ ใช่
เราไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นกับระบบนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยทุกคนจะต้องใส่แมสก่อนออกจากบ้าน แล้วก็ต้องดูแลตัวเองกันมากเป็นพิเศษเลยนะคะ ซึ่งคนหนึ่งนะคะในวงการบันเทิงที่เป็นหนุ่มรักโลกก็คือโตโน่ภาคิน
ค่ะ
คนนี้เนี่ยเขาก็จะมีส่วนช่วยกับการดูแลรักษาโรคของเราให้มันน่าอยู่มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเก็บขยะหรือว่าดูแลสิ่งแวดล้อมต่างๆ
ค่ะ
ฝุ่นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่พี่โตโน่เนี่ยเขา concern ด้วยเหมือนกันนะคะ
ถูกต้องเมื่อคืนนี้นะคะพิชกีไปเจอมาเองนะคะก็คือนี่แหละพี่โน่เขาไปเป็นงานพิเศษนะคะของทางสหมงคลฟิล์มก็คือ
ค่ะ
ขุนพันสามเขามีการจัดฉายหนังกลางแปลงในงานเกษตรแฟร์เธอเนี่ย
เฮ้ย จริงเหรอน่ารักอ่ะ
แล้วนั่งตุกตุกฝ่างานเกษตรแฟร์เข้ามาเลยนะพี่โน่นะคะเข้ามาชมหนังกลางแปลงพร้อมๆกับผู้คนที่มาร่วมในงานเกษตรแฟร์นะคะซึ่งนักข่าวก็ไปถามพี่โน่เนี่ยเพราะว่ามันจัดกลางแจ้งไงว่า
ค่ะ โอ้
วันเมื่อคืนเนี่ยอากาศมันค่อนข้างโอเคแหละมัน flow ค่าฝุ่นมันอาจใช่ค่าฝุ่นอาจจะไม่ได้แดงไม่ได้ส้มมากนะคะก็สามารถอยู่กลางแจ้งได้พี่โน่ก็บอกว่ามีความเป็นห่วงเหมือนกันนะคะสำหรับเรื่องนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยสาวนิชาจำได้ไหมว่าออกมาให้สัมภาษณ์เหมือนกันเรื่องราวของผลกระทบของฝุ่น
มันดีกว่าที่ผ่านมา ค่ะ
PM 2.5 นี่แหละที่มันกระทบจนถึงขั้นเส้นเลือดตาฝอยในตาแตกเนี่ยเห็นไหม้
ค่ะ โอ ยน่าสงสารมาก
แล้วเธอรู้ไหมว่าที่น้องเกิดอาการเนี้ยวันไม่กี่วันต่อมาน้องต้องบินไปถ่ายแบบต่อที่ปารีส
โอ้โหคือมันกระทบไปหมดทุกอย่างเลยนะพี่โตโน่เขาก็บอกว่านอกจากเป็นห่วงนิชาแล้วเนี่ยเขายังเป็นห่วงประชาชนทุกๆคนเลยเชื่อไหมว่าเรื่องฝุ่นเนี่ยยังมีหลายคนที่ไม่ได้มีความรู้เรื่องนี้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องต่างๆพี่โน่เขาก็อยากจะให้ออกมาจัดการให้ความรู้แนะนำวิธีการดูแลรวมถึงช่วยกันเพราะว่าหลายคนเขาก็อาจจะยังไม่รู้ยังคงเผาขยะเผาป่าเผาไร่ทำอะไรที่เป็นการสร้างมลภาวะต่างๆแล้วมาตรการในตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าน้อยมากๆเลยคุณผู้ชมในเรื่องของการใช้รถใช้ถนนอะไรเองอย่างที่เราทราบกันว่าไม่ว่ารถจะอายุแค่ไหน
ค่ะ ค่ะ ควันดำก็เยอะนะ
กี่สิบปี ก็ยังสามารถขับบนถนนเราได
ใช่
้
และที่สำคัญเรื่องหนึ่งที่คุณผู้ชมหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะคะ ถ้าใครพบเห็นคนเผาขยะ หรือสร้างฝุ่น เรียกว่าสร้างควันอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
สามารถแจ้งหน่วยงานได้นะเธอ อันนี้พี่โน่บอกว่าเอาจริงๆนะ
อ๋อ
ประชาชนหลายคนไม่รู้นะแล้วได้เงินส่วนแบ่งจากการเสียค่าปรับของคนที่กระทำด้วย
ใช่ เออ
นะคะ อันนี้ก็คือเป็นอีกข้อมูลหนึ่งที่พี่โน่ให้มาเมื่อคืนนะคะ
ใช
รวมถึงมีความเป็นห่วงกับประชาชนทั่วไปด้วยชาวบ้านอ่ะตาดำๆมาเธอ
่ อืม
บางทีในบ้านเขาไม่มีเงินที่จะไปซื้อเครื่องกรองฝุ่นดีๆ ไปซื้อแบบว่า air conditioner ที่แบบสามารถกรองฝุ่นได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ไม่ถูกนะ ใช
แล้วเขาจะอ่ยู่กันยังไง อันนี้คือพี่โน่ก็เป็นห่วงมากนะคะก็เรียกว่า
สูดฝุ่นขึ้นไปเต็มๆเลย
เป็นอีกหนึ่งบทบาทเหมือนกันที่แบบพี่โน่บอกว่าโอ้โหตอนนี้คือมันหนักมากๆจริงๆแล้วมันไม่ได้จะเริ่มแค่แบบว่าคนภายนอกนะ มันต้องเริ่มด้วยตัวเรากันเอง อย่างพี่โน่เองเขามีอีกหนึ่งบทบาทใช่ไหมเขาเป็นประธานสโมสรฟุตบอลเกษตรศาสตร์
ค่ะ
FC เนี่ยนะคะเขาบอกว่าเขาสามารถแก้หนี้ให้กับสโมสรเขาได้
ค่ะ
แต่เขาไม่สามารถซื้ออากาศบริสุทธิ์อากาศดีๆให้นักฟุตบอลเขาลงไปซ้อมในสนามได้
เออ ใช่เพราะฉะนั้นจะต้องช่วยกันไม่ว่าจะเป็นทั้งภาคครัวเรือนหรือว่าทั้งโรงงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆพี่โน่เขาก็วอนอยากจะให้มาช่วยกันจริงๆจังๆสักทีหนึ่งนะคะไม่ใช่ว่าพอถึงหน้าฝน
ค่ะ
ชำระล้างฝุ่นไปแล้วทุกคนก็ลืมแต่ว่าต้นตอของปัญหาจริงๆมันยังไม่เคยถูกจัดการเพราะฉะนั้นก็จะเป็นวนเป็นวงกลมอย่างเงี้ยค่ะฝุ่นมาฝุ่นไปพี่โน่เขาบอกเลยนะคะว่าอยากจะให้ช่วยกันมากๆเลยอ่ะเรื่องนี้
แล้วก็ลืม ใช่ อีกหนึ่งเรื่องไหม
จบกันไปช่วงนี้นะคะก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ใกล้วันแห่งความรักวันวาเลนไท
วาเลนไทน์แล้ว ค่ะ
น์เราก็เลยถามไปถึงเรื่องของ plan วันวาเลนไทน์ของพี่โตโน่หน่อยอย่างที่ทราบกันว่าคู่นี้เนี่ยเขาเป็นสายแบบคู่รักความรับผิดชอบคุณรู้ไหม นิชาก็ไปถ่ายแบบแบรนด์นู้นแบรนด์นั้น
เป็น fashionista อะไรไป
คุณโตโน่เขาก็ไปรักโลกไปสโมสรฟุตบอล
รักโลก อะไรไป
ไปทำอะไรของเขาไปต่างคนต่างรับผิดชอบก็อาจจะไม่ได้เจอกันเท่าไหร่แต่เขาก็บอกเลยว่าว่างๆเขาก็ทำตัวเหมือนคู่รักทั่วไปไม่ใช่ว่าแบบว่าเฮ้ยเราเป็นสายลุยเราไม่หวานเลยเขาก็มีไปกินข้าวไปดูหนังไปทำอะไรกันตามภาษาคู่รักปกติเหมือนกันแหละ
ใช่ แต่วาเลนไทน์นี้นักข่าวเขาก็ไปถามกันไงเมื่อคืนว่าพี่โน่จะมีแบบพิเศษอะไรหรือเปล่าพี่โน่บอกว่าเอาจริงๆก็เหมือนคู่ทั่วไปเพราะว่าตอนนี้จริงๆต่างคนต่างรับผิดชอบไงนิชาก็มีงานพี่โน่ก็มีภาระความรับผิดชอบอะไรเยอะเนาะก็ตอนนี้โฟกัสส่วนของตัวเองก่อนแล้วกันแต่ให้มีเวลาก็ไปกินข้าวดูหนังปกติเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์พี่โตโน่กันค่ะ
ใช่ใช่ ค่ะ
มันก็ไม่ใช่แค่นิชา <coughs> ที่เราห่วง เราก็ห่วงทุกคนแหละครับที่อยู่ในประเทศเราใช่ไหมครับ ประเทศเราบ้านเรามีทุกอย่างเลยนะครับที่ชาติอื่นเขาอยากจะมีทะเลมีแม่น้ำ มีภูเขาขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมอากาศเรากลับกลายเป็นว่าเราปล่อยให้มันแย่แบบนี้พอตาเขาเป็นอย่างนั้นก็ เราต้องไปถ่ายโฆษณา ที่ฝรั่งเศสอ่ะ ก็ไปด้วยที่ตาเป็นแบบนั้นก็น่าเห็นใจแต่ว่าอย่างที่ผมบอกครับผมก็ไม่ได้เห็นว่านิชาเป็นคนเดียว ครับคนอื่นก็เป็น ถ้าเราจะทำกันจริงๆจังๆมันดีกว่านี้ครับมันดีกว่านี้ได้แน่ครับคุณแม่ผมนี่ครับ ท่านจะไปวิ่งไปออกกำลังกาย ก็ต้องเข้าได้เฉพาะ ในฟิตเนส คราวนี้เราลองนึกถึงว่า แล้วถ้าคุณพ่อคุณแม่คนอื่นเขาไม่ได้มีเงินที่จะเข้าฟิตเนสล่ะครับ เขาไม่ได้มีเงินที่จะต้องมีเครื่องกรองอากาศหรือว่ามีแอร์เขาจะอยู่กันยังไงผมคิดว่าเราควรทำให้จบอะครับ ทำให้ชัดเจน ว่าเราจะแก้กันยังไง จะใช้เวลากันเท่าไหร่ จะทำยังไงให้มันดีขึ้นเราจะรับผิดชอบยังไงถ้าเราทำไม่สำเร็จผมก็อยากจะให้ทุกคน ออกมา action ครับ ออกมาลงมือทำออกมาช่วยกันลงมือทำให้มันเห็นผลวันสุดท้ายผมเล่นคอนเสิร์ตนะฮะ ครับ ใช่ครับ <laughs> ผมไม่ทราบว่านิชาทำอะไรครับก็พาไปดูหนังพาไปทานข้าวเหมือนคู่อื่นๆทั่วไปปกติครับพวกผมไม่ได้มีอะไรที่หวือหวา
อืม
อยากจะเห็นพี่โน่แบบมุมมุ้งมิ้งบ้างจังเลยอ่ะ
เนาะไม่ค่อยมีแต่ว่าเวลาเขาถาม
แบบว่า feel อ้อนๆแมวน้อยอะไรอย่างเงี้ยบ้างได้ไหม
แต่ว่าเวลาถามถึงนิชาเขาก็ยิ้มหัวเราะคิกคักแบบเขินนะ
มีแววตาที่เปลี่ยนไปอะไรแบบนี้ส่วนเรื่องฝุ่นนะคุณผู้ชมก็ขอเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงสำหรับพี่โตโน่นะคะที่มาบอกซึ่งเราสองคนเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในประชาชนตาดำๆมานะที่ได้รับผลกระทบด้วยเหมือนกันนะคะซึ่งอัน่นี้แต่อยากจะบอกกับทุกๆคนเลยนะคะว่า
เออ ค่ะ ใช
ให้ช่วยกันคนละไม้คนละมือในเรื่องของการเผาขยะในเรื่องของการสร้างมลพิษต่างๆซึ่งตอนนี้เนี่ยก็อาจจะมีนโยบายที่ให้ขึ้นรถสาธารณะฟรีบ้างหรือว่าลดราคาบ้างอะไรแบบนี้ลองติดตามกันดูนะคะเผื่อว่าจะช่วยกันได้คนละไม้คนละมือที่สำคัญเนี่ยถ้าหากว่าเราเปลี่ยนอากาศไม่ได้เปลี่ยนโลกใบนี้ไม่ได้เราก็อาจจะต้องเริ่มที่ตัวเองก่อนนะ
อืม
ให้ใส่แมสหรือว่าทำกิจกรรมในร่มให้มากกว่าออกไปข้างนอกโดยเฉพาะคนสูงอายุกับเด็กแต่เห็นเยอะมากเลยอ่ะคนพาลูกน้อยออกมาเดินเล่นน่ะ
อืม ยังไม่ได้ใส่เลยเนาะทุกวันนี้เพราะเอาจริงๆบางทีบางคนเอาเข้าใจนะว่า
โอ้ ค่ะ
บางคนเขาเรื่องทรัพย์ของการไปซื้อแมสเธออย่างแมสที่ N95 ที่มันแบบว่ากันฝุ่นได้จริงๆมันมีราคาสูงไงอื่ม
ใช อันนี้ก็ต้อง ช่วยกันคนละไม้คนละมือด้วยก็แล้วกันนะคะใช่แล้วตอนนี้
ค่ะเริ่มที่ตัวเรานะคะ มาที่คนนี้บ้าง
เปลี่ยนอารมณ์หน่อยนะคะมาที่สาวเชียร์ฑิฆัมพร
จ้า นี่
ตอนคนนี้เนี่ยต้องบอกว่ากลายเป็นสาวหล่อในสายตาของสาวๆหลายคนไปแล้วเนาะ
เป็นสาวเท่สุดๆอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเพื่อนรักดิฉันอีกหนึ่งคนนะคะคุณเชียร์ฑิฆัมพรเมื่อวานนี้ก็ไปเจอเธอมานี่ด้วยนะคะสำหรับอันนี้งานนี้ก็คือไปต่อยมวยเธอมีความแบบว่าเป็นแบบ boxing boxer สาวอะไรเงี้ย
เป็นเพื่อนเธอเหรองั้นฉันขอเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะคุณผู้ชมคือก่อนหน้านี้เขาออกมาบอกแล้วล่ะว่าคุยกับสาวนอกวงการอยู่แล้วพอหลายคนก็เลยไปจับผิดกันว่าสาวนอกวงการคนนั้นเนี่ยคือใครตอนนี้พอโพสต์รูปใดๆอะไรก็ตามก็จะคอยจับผิดว่าคนนั้นคนนี้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นคุณพีชกิกี้เขาเป็นใคร
ใช่ เออ เออ ฮือฮามาก เป็นใคร
<laughs> คนนี้ใช่ไหม
อะอย่างงี้ คนนี้คือน้องพลอยอิสรีมิสแกรนด์ปทุมธานี 2025 ทำคอนเทนต์กับเชียร์แต่คนนี้ดิฉัน confirm ว่าเป็นน้องค่ะ
อย่ามาขำกบเกลื่อน ใช่ไหม เป็นน้องแล้วส่งคนนั้นคือใคร
ดิฉันจะบอกความจริงคุณผู้ชมว่าฉันเพิ่งได้เห็นหน้า
เขาคือใคร
เมื่อคืนนี้เอง
ซึ่งเขาคือใคร
เขาคือเชียร์พูดได้ไหม มันยังไม่พูดคือคนนี้
ขออนุญาตเพื่อนก่อนเนาะ
เรียกว่าเป็น อีกหนึ่งคนใหม่ละกันที่เชียร์เพิ่งเริ่มคุยตอนนี้เป็นคนนอกวงการอ่ะเป็นคนนอกวงการแต่ว่าคนนี้เนี่ยเชียร์เพิ่งเริ่มคุยแต่บอกเลยว่าถ้าช่วงนี้ใครเห็นว่าเชียร์เขามีแววตาที่แบบความรักมันล้นออกตาพิเศษเนี่ยก็อย่าแซวเธอเยอะ
เขาคือใคร
เพราะว่ากำลังคลั่งรักคนนี้มากเธอเมื่อวานกว่าจะเปิดรูปได้อะตื้อตั้งนาน
In love in love เอาอย่างนี้ เหตุผลที่เขาไม่อยากออกมาบอกเพราะอะไร
คือหนึ่งคือตอนนี้ยังไม่ได้ confirm สถานะกันว่าเป็นอะไรกันแล้วมันเพิ่งเริ่มคุยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อีกคนหนึ่งเขาอยู่นอกวงการเขาอาจจะแบบว่าไม่ชินกับการมีข่าวอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเปิดวาร์ปรอนิดนึงเดี๋ยวยายเชียร์เขาก็ปล่อยเองนะคะ
อ๋อ เออ
อืม
<laughs> ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าใครที่อยากจะรู้สาวคนนี้เป็นใครรอติดตามต่อไปก็แล้วกันนะคะเดี๋ยวพีชกีกีมาบอกให้
ค่ะ จ้า เออ
ซึ่งล่าสุดนะคะในส่วนของเรื่องกฎหมายสมรสเท่าเทียมเราก็ต้องถามคุณเชียร์สักนิดหนึ่งนะคะเขาก็แน่นอนแสดงความยินดีอยู่แล้วที่ตอนนี้เนี่ยทุกอย่างก็เปลี่ยนไปในทางที่มันดีขึ้นนะคะแล้วก็คนที่เคยอคติต่างๆเนี่ยก็ลดน้อยลงด้วยเราไปฟังเสียงเชียร์กันหน่อยไหม
แต่สวยมาก จ้า เออ ไปค่ะ
ยังไม่เป็นแฟนสิ <laughs> ยังไม่ต้องเปิดตัวดีกว่าค่ะ คือตอนนี้ปวดตัวก่อน ขอบคุณทุกคนนะ คือเข้าใจว่าอยากเห็นความแบบความชื่นมื่นความอะไรอย่างเงี้ย แต่สำหรับเชียร์ก็ขอให้มันเป็นไปตามธรรมชาติดีกว่า เพราะว่าแบบคือเราอาจจะเป็นคนที่คุ้นเคยกับการอยู่หน้ากล้องกับการได้เจอได้พูดอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าบางคนเขาอาจจะเคอะเขินกับการที่เอ้ยเรื่องราวเขาเป็นที่สนใจหรือว่าเรื่องราวเขาแบบต้องมาเล่าให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เอาเป็นว่าความน่ารักก็เก็บไว้กับชีวิตจริงค่ะ แต่ว่า <laughs> ไม่ใช่คนปิดหรอกค่ะ ไม่ใช่คนปิดแต่ว่าอยู่ดีๆจะเอามาพูดเนี่ยเห็นไหมก็จะเริ่มเกามือแล้วมวยไทยจะเป็นลำไทยอยู่แล้ว เสียอาการนิดนึงเชียร์ดีใจนะเชียร์ดีใจเพราะจริงๆแล้วเนี่ยความรักมันมีมานานมากๆกับความหลากหลายทางเพศอะเราต้องยอมรับตรงนี้กันก่อนนะว่าการที่พูดกันได้จริงๆเนี่ยโดยที่ไม่มีอคติกันเนี่ย มันก็ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆเชียร์อยากให้ถนอมน้ำใจในการคอมเมนต์นิดนึงอย่างเงี้ยเหมือนยกตัวอย่างที่เชียร์พูดไปเมื่อกี้ว่าแบบมาบอกว่าเราหลอกสงสารผู้ชายพูดอย่างเงี้ยนะเราก็แบบ โอ๊ยโทษนะสงสาร <laughs> สงสารด้วย <laughs> คือมันต้องเห็นใจกันทั้งคู่อะค่ะแล้วก็คือทุกคนเนี่ยเชียร์เชื่อว่าเวลาใครทำอะไรอะมันไม่มีใครหวังร้ายต่อกันหรอกโดยเฉพาะคนที่เลือกเป็นแฟนกัน
นี่นะคะก็จริงๆแล้วว่าเชียร์กับอดีตแฟนเก่าเขาเลิกลากันด้วยดีนะคุณผู้ชมกับชาวเน็ตทั้งหลายจริงๆก็ไม่ต้องไปแบบมันเลิกได้แล้วยุคนี้ที่จะไปคอมเมนต์แบบว่าสงสารผู้ชายหรือ่ว่าอะไรจริงๆเพราะว่ามันเป็นเรื่องของเขาสองคนเขาตกลงกันแล้วแล้วเขาตกลงปรงใจที่แบบว่าโอเคสถานะเป็นเพื่อนกันนะคะ
อืม อ้อ ใช อืม ใช่เราก็ไปโฟกัสที่อนาคตดีกว่าซึ่งพีชบอกแล้วว่าตอนนี้ยังเปิดเผยไม่ได้นอกจากชื่อ
อืม ค่ะ ชื่ออะไร เราติดตามคุณเชียร์เขาเปิดตัวนะคะ
<laughs> รอติดตามกันนะคะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะมาที่
จ้า
หนุ่มหล่อสุดฮอตนะคะฟิล์ม
นี่
ธนภัทรกันบ้างคนนี้เนี่ยมีผลงานมาเยอะแยะมากมายในวงการบันเทิงแต่ล่าสุดความฝันของเขากับการเล่นละครเวทีเป็นจริงแล้วหลายคนอาจจะได้เห็น
โอ้โหเก่งมากนะ เป็นจริง นี่
teaser ไปแล้วกับเรื่องเล่าคืนเฝ้าผีน่าดูมาก
โอ้โห เอาจริงแล้วเรื่องนี้น่าดูนะและที่สำคัญคือได้นักแสดงมากความสามารถอีกหนึ่งคนก็คือพี่นุ่นศิลพันธ์นะคะโดยหนุ่มฟิล์มเนี่ยบอกว่าได้รับโอกาสนี้ถือเป็นสิ่งที่ตัวเองเนี่ยฐานะนักแสดงใฝ่ฝันมาตลอดเอาจริงนักแสดงหลายคนเวลาไปถามเนี่ยอยากจะเล่นอะไรเนี่ยหลายคนบอกว่าอยากเป็นละครเวทีนะเพราะมันพิสูจน์ความสามารถเพราะที่ผ่าน่มาเนี่ยฟิล์มบอกว่าเคยอยู่ในฐานะผู้ชมมาตลอดแต่วันนี้ได้มาทำหน้าที่ถ่ายทอดมันทำให้เข้าใจในการทำงานเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังมากขึ้นนั่นเอง
ใช ใช่แล้วทักษะต่างๆก็จะแตกต่างจากละครทีวีเลยนะคุณผู้ชมเพราะว่าเขาต้องจำบท60หน้าแสดงสดๆไม่มีการตัดต่อถือว่าท้าทายความสามารถตัวเองมากและที่สำคัญคือการเล่นแต่ละรอบเนี่ยทำยังไงไม่ให้หมดไฟ reset ตัวเองอยู่ตลอดเวลาตอนนี้ซ้อมไปแค่ 30% นะคะแต่ว่าทุกองค์ประกอบเนี่ยโอ้โหดีจนสติแตกไปหลายรอบเลยอะคุณ
ค่ะ จริงนะคะฟิล์มยังบอกด้วยนะว่ามองว่าละครเวทีเนี่ยถือเป็นศาสตร์การแสดงที่ช่วยพัฒนาทักษะในการทำงานนะคะแถมยังมีส่วนในการออกแบบคำพูดแล้วก็การแสดงเองด้วยนะทำให้ผลงานที่ออกมาเนี่ยสมบูรณ์มากขึ้นซึ่งการเล่นละครเวทีเรื่องนี้นะคะแม้ว่าจะเป็นเรื่องแรกในชีวิตฟิล์มย้ำว่าไม่ใช่เพื่อพิสูจน์ให้ใครเห็นว่าเจ้าตัวมีความสามารถนะคะแต่อยากพิสูจน์ตัวเองว่าเราสามารถทำได้นี่เพราะว่าส่วนใหญ่นะนักแสดงละครเวทีเนี่ยเวลาเขาออกไปด้านหน้า
อ๋อ อืม
เวทีเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เขาอยากได้คือเสียงปรบมือจากคุณผู้ชม
ใช
นะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งเหมือนกันที่ฟิล์มอยากจะได้รับจากคุณผู้ชมเช่นเดียวกันเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของฟิล์ม
่
ธนภัทรกันค่ะ
ผมแค่อยากทำเพื่อพิสูจน์กับตัวเองว่า ผมทำงานนี้ได้ไหม เคยคุยกับผู้ใหญ่ไว้แล้วว่าอยากเล่นละครเวที ก็เป็นช่วงจังหวะที่แบบ timing ของที่เขาทำตรงกับช่วงที่เราว่างพอดีก็เลย ได้มาออดิชั่น หน้าที่ของเราก็คือ ถ่ายทอดความรู้สึกของตัวละครออกไป ให้ถึงคนดูให้ได้สมมติเช่นซื้อบัตร800 บัตรไกลสุด เราจะเล่นยังไงให้คนดูไกลแล้วรู้สึกว่า อย่างนี้ กลัวแบบที่เรารู้สึกได้ หลาย ๆ คนที่พูดว่า เล่นละครเวทีแล้วจะเก่งขึ้น เราก็อยากรู้ว่า มันจะเป็นยังไงนะ ผมมีโอกาสได้ หลุดโลกไปแล้วสำหรับสติแตกไปเลย กับความน่ากลัวของเขาทำให้ผมสติแตกได้
นี่บอกเลยนะเตยอ่ะจบละครเวทีมา
หรอ
ขนาดทำทีสิทธิ์เราอ่ะเล่นแค่ 3-4 รอบอ่ะ
อืม
มันยังแบบมันไม่ได้เฟรชสดใหม่ตลอดเวลาทุกรอบไม่สามารถร้องไห้ได้เหมือนกันและบางรอบพูดผิดบทก็มีแต่ทำยังไงอ่ะให้มันเดินหน้าต่อไปได้
ค่ะ เออ
อันนี้คือของจริงคุณผู้ชมรัชดาลัยเตยมั่นใจมากว่าไม่ทำให้เสียชื่อแน่นอนและ ฟิล์ม ธนภัทรเขา ระดับนี้อยู่แล้วเนาะ
นะ
รอดูและรายชื่อแต่ละคนนะนักแสดงบอกเลยนะคะว่าต้องไปดูพิสูจน์ฝีมือกันนะคะ
พิสูจน์ตัวเองมาเยอะ ใช่ค่ะเมื่อกี้วงการของละครเวทีตอนนี้เราขยับมาที่วงการภาพยนตร์กันบ้างนะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าล่าสุดก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยกับอีกหนึ่งภาพยนตร์ไทยนะคะที่แบบสร้างชื่อมากๆกับแนวสยองขวัญความเชื่อทางไสยศาสตร์พนอนั่นเองจากค่ายหนังไฟสตาร์นะคะเป็นเรื่องราวขยายตอนเด็กของภาพยนตร์เรื่องรองของจำได้ไหมเมื่อปี
ค่ะ อืม
2548 ซึ่งเมื่อคืนนี้นะคะเขาได้จัดฉลองรายได้ทะยานสู่100 ล้านซึ่งมีทีมนักแสดงนะทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังมาร่วมแสดงความยินดีนะคะนำทีมโดยเฌอปรางอารีย์กุลนะคะแล้วก็แจ็คกี้จักรินมิ้มรัตนวดีนะคะแล้วก็อีกหลายท่านเลยรวมถึงผู้กำกับคนเก่งอย่างตั้มพุทธิพงศ์แล้วก็ผู้บริหารนั่นเองนะคะปังสุดๆเลยสำหรับค่ายนี้นะคะแล้วก็พนอเนี่ยต้องบอกว่า
โอ้โห
มันกระแสแรงจริงๆอ่ะจนเขาบอกว่าเตรียมแล้วนะกับพนอภาค2
ซึ่งไม่ได้ปังแค่ในไทยนะคุณผู้ชมพนอเนี่ยถูกซื้อไปฉายในอีก10ประเทศฟังไม่ผิดค่ะ10ประเทศมีทั้งลาวมาเลเซียนะคะบรูไนกัมพูชาเมียนมาเวียดนามสิงคโปร์ฟิลิปปินส์อินโดนีเซียไต้หวัน
เออ เออเออเออ
พอก่อน <laughs> และยังมีสายหนังจากต่างประเทศอีกหลายๆประเทศติดต่อมาอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นจะไม่หยุดแค่นี้แน่นอน
ใช่นะคะเมื่อคืนนักแสดงเองแล้วก็ทางผู้กำกับเองนะคะก็บอกว่าโอ้โหดีใจมากๆเลยนะคะก็เป็นปลื้มสุดๆเลยกับการที่จะได้รับฉายาเป็นนักแสดง100 ล้านนี่ตอนนี้ต้องเป็นว่าที่ก่อนนะแต่เชื่อว่า ถึงแน่นอน100 ล้านนะคะตอนนี้กำลังทะยานสู่แล้วนะคะแล้วก็จะมีอีกหลายประเทศด้วยที่ได้เข้าไปฉายก็รอติดตามแล้วก็ให้กำลังใจหนังไทยกันแต่หนึ่งสาวค่ะที่เราไปเจอในงานเมื่อคืนนี้ก็คือเฌอปรางนั่นเองนะคะต้องบอกว่านอกจากงานแสดงแล้วเนี่ยก็คือโอ้โหแฟนๆหลายคน feedback มานะว่าช่วงนี้เนี่ยเข้าถึงเฌอปรางง่ายเธอ
คือถ้าหากว่าย้อนกลับไปคุณผู้ชมจำได้ไหมว่าเฌอปรางเนี่ยมีชื่อเสียงมาจาก BNK48 ตอนนั้นเนี่ยกฎของ
อ่า
BNK ก็จะมีค่อนข้างเยอะที่ทำให้แฟนคลับเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะเข้าไปถ่ายรูปเซลฟี่ได้หรือว่าเข้าไปใกล้ชิดได้เพราะฉะนั้นเนี่ยจากผลงานอื่นๆหลังจากที่ออกจาก
อืม
BNK48 มามันก็ทำให้เฌอปรางเนี่ยเข้าถึงได้ตอนนี้จะถ่ายรูปจะจับมือจะทำอะไรจะพูดคุยกับแฟนๆเรียกว่า
ค่ะ ได้หมดเลย
service แฟนๆได้แบบเต็มที่มากขึ้น
เต็มที่แฟนๆหลายคนก็แบบโอ้โอเคเลยนะคะพอเป็นแบบนี้ก็คือสามารถเข้าหาเฌอปรางได้ง่ายขึ้นใกล้ชิดขึ้นอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์เฌอปรางกันค่ะ
ก็ดีใจนะคะที่ได้เจอแฟนๆแบบหลากหลายมากขึ้นอะไรเงี้ยไม่ได้เจอแค่ตามอีเวนท์ที่เป็นประจำที่แบบเคยมีมาก่อนของ BNK อะไรเงี้ยตอนนี้เชอก็เป็นอิสระแต่ว่าอาจจะแบบไม่ค่อยบางทีก็ไม่ได้แบบไปเจอก็จะเจอตามแบบงานเปิดตัวหนังอะไรอย่างนี้หรือว่าอีเวนต์ต่างๆที่เรามีก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ยังติดตามกันแล้วก็คอยให้ความคิดถึงและความสนใจกันเสมอนะคะ
happy มากขึ้นมาได้แบบใกล้ชิดแฟนคลับ
ก็ระดับหนึ่งค่ะเพราะว่าเราก็มีถ่ายรูปแบบว่าตอนที่เนี่ยภาพยนตร์พนอเราก็มีถ่ายรูปรวมกับแฟนๆอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากนะคะที่มาหากันในวันนั้นตอนนั้นนะคะก็ดีใจมากๆที่มีคนติดตามแล้วก็ยังสนับสนุนกันอยู่แบบเยอะมากๆเลยแล้วก็ใครที่แบบเข้ามาใหม่ๆหรือเพิ่งรู้จักกันก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะยังมีผลงานในปีนี้ให้ติดตามอีกเยอะเลย
เรียกว่าผ่านมาหลายปีก็ฮอตไม่ตก
โอ้โฮสาธุขอให้ฮอตต่อไปนะคะ
อีก 5 เรื่องนะคุณผู้ชมเฌอปรางบอกให้รอติดตามเลยปีนี้ก็อย่าเพิ่งเบื่อนะเฌอปรางกันละกัน
นี่ มันปังมากเลยอ่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวต่อไปเมาท์มอยซอย9แต่ก่อนที่จะไปเมาท์มอยซอย9บอกเลยนะว่าช่วงหน้าห้ามพลาดเด็ดขาดเพราะว่าเปิดเป่าซุปตาวันนี้เขาไม่ธรรมดาเดี๋ยวขออุบไว้ก่อนละกัน
ค่ะ ค่ะ
เมามอย ซอยเก้า หอยคือแบบไม่อยากจะเมาอ่ะ
สวัสดีครับผมชื่อโชมาครับผมชื่ออาซาฮิครับผมราประเทศไทย มามา
ว้าว
สองนักแสดงแดนปลาดิบโซมานากุโมะและอาซาฮิซูซูกิจากซีรีส์บรรยากาศรักเวอร์ชันญี่ปุ่นออดอ้อนฝากเนื้อฝากตัวกับชาวซอย 9 ก่อนไปเจอกันเต็มๆในงาน Japan Expo Thailand 2025 ซึ่งจัดขึ้นในวันที่ 7-9 กุมภาพันธ์นี้ที่เซ็นทรัลเวิลด์และเพราะรักเมืองไทยขนาดนี้ทั้งคู่ก็เลยเอ่ยปากถ้ามีโอกาสก็อยากร่วมงานกับนักร้องนักแสดงไทยอย่างวินเมธวินซะด้วยละจ้า
ที่สุดอะ
สวัสดีครับ Thailand we are
ไม่แค่ 2 นักแสดงแต่ 8 หนุ่มบอยแบนด์จากญี่ปุ่น One All Eight ก็เตรียมเพลงใหม่มาเสิร์ฟให้แฟนเพลง J-POP ได้สนุกสนานกัน เพื่อร่วมฉลองครบรอบ 10 ปีกับการจัดงาน Japan Expo Thailand แถมหนุ่มๆยังเอ่ยปากว่างานนี้แค่น้ำจิ้ม เพราะพวกเขาเตรียมจัดงานแฟนมีตที่ไทย แต่เป็นเมื่อไหร่ไว้มาอัปเดตอีกทีจ้า
วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราลากันไปด้วยเพลงใหม่ของลิซ่านั่นเองนะคะที่ได้โดจาแคทแล้วก็เรย์มา featuring ด้วยนะคะกับเพลง Born Again นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วและอย่าลืมกลับมาอัปเดตกันอีกครั้งกับ ไนน์เอ็นเตอร์เทน Night Live 2 ทุ่มครึ่งนะคะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ